สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BGN How to Play นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Secret Hunt นั่นเอง เกมนี้นะครับเล่นได้ตั้งแต่ 3-6 คนนะครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นอายุ 14 ปีขึ้นไป และใช้เวลาเล่นประมาณ 15-30 นาทีเท่านั้นเองนะครับผม โดยเกม Secret Hunt นะครับเป็นความร่วมมือระหว่าง bgn Squad แล้วก็ช่องซอฟปอมนั่นเอง ใครเป็นสายจุ่ม ใครสายเล่นบอร์ดเกมสามารถซื้อตัวเกมนี้แล้วก็ได้ทั้งคู่เลยนั่นเองเป้าหมายของเกมนี้นะครับเราจะเก็บคะแนนจากการสะสมน้องลิก้า Dream Set นะครับซึ่งผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะมี Dream Set คนละ 3 ใบเนาะนี่ก็คืออันนี้คือรูปลักษณ์ของน้องลิก้าทั้ง 8 ตัวในเกมนี้นั่นเองนะครับซึ่งในแต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์หรือได้รับ inspire มาจากช่องซอฟปอมนั่นเองนะครับผมก็จะมีรายการไม่ว่าจะเป็นบุคลิกอะไรต่างๆนี่ก็ดูตามนี้ได้เลย เล่น 3 รอบใครคะแนนเยอะสุดก็ชนะเกมนี้ง่ายๆแค่นี้เลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ set up กันดีกว่า ต่อไปเรามาดูการเตรียมการเล่นกันนะครับผมขั้นตอนที่1นะครับให้ผู้เล่นเลือกการ์ดลิก้า Dream Set นะครับ3ใบไม่ซ้ำกันจากกองกลางมาหงายไว้หน้าตัวเองแบบนี้ได้เลยอย่างอันนี้คือเซตสำหรับเล่น4คนก็หงายหน้าตัวเองแบบนี้ โดยมีกฎว่าห้ามซ้ำนะครับก็คือน้องแต่ละตัวเนี่ยห้ามซ้ำแต่ซ้ำกับคนอื่นได้นะห้ามซ้ำกับตัวเองแค่นั้นDream Set คืออะไรคือการ์ดที่หลังการ์ดเขียนว่า Dream Set อย่างนี้นะครับผมนี่ก็เลือกมาได้เลยคนละ3อันอันนี้เลือกได้นะไม่ต้องสุ่มขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะแจกการ์ดกล่องสุ่มให้ผู้เล่นทุกคนคนละ3ใบนะครับการ์ดกล่องสุ่มก็จะเหมือนการ์ด Dream Set เลยก็คือข้างหน้าเขาจะเป็นน้องลิก้าชนิดต่างๆ แบบนี้ ส่วนข้างหลังเขาจะเป็นการ์ดแบบนี้ครับอันนี้คือหลังการ์ดของเขาอันนี้คือการ์ดกล่องสุ่มก็คือสุ่มแจกให้ผู้เล่นเลยคนละ3ใบอันนี้สุ่มแจกนะครับไม่ได้เลือก ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเปิดการ์ดกล่องสุ่มนะครับวางไว้ตรงกลางโต๊ะ3ใบก็คือหลังจากเราแจกผู้เล่นทุกคนไป3ใบแบบสุ่มแล้วเนี่ยเราจะ เปิดมา3ใบวางไว้กลางโต๊ะแบบนี้ แล้วก็การ์ดที่เหลือก็วางไว้ที่กลางโต๊ะแบบนี้เหมือนกันเพื่อเป็นกองนะครับเดี๋ยวจะมีการใช้ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวอธิบายในขั้นตอนต่อๆไป ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะสุ่มเปิดการ์ดอีเวนต์1ใบวางหงายไว้ด้านบนของการ์ดลิก้าตัวที่ชิดกองนะครับก็คือตัวแรกที่เราเปิดมานั่นแหละนี่แบบนี้ ส่วนที่เหลือก็วางคว่ำไว้ด้านข้างได้เลยครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะวางโทเค็นระบุอีเวนต์นะครับบนการ์ดที่หงายอยู่ใกล้กองจั่วที่สุดก็คืออย่างกรณีนี้ก็คือตัวน้องตัวนี้เนาะให้ดูอีเวนต์นะครับว่าอีเวนต์เนี่ยจะเป็นอีเวนต์ที่ส่งผลทำให้แต้มลบหรือจะเป็นอีเวนต์ที่ส่งผลให้แต้มบวก ถ้าเป็นแต้มบวกเนี่ยเราจะวางโทเค็นหน้านี้ แต่ถ้าเป็นแต้มลบเนี่ยเราจะวางโทเค็นหน้านี้นะครับก็วางไปที่การ์ดได้เลย เพื่อช่วยเตือนว่าน้องลิก้าตัวนี้นะครับมีผลต่ออีเวนต์ก็คือถ้ามันคะแนนลบก็ไม่ควรเก็บตัวนี้ ถ้ามันคะแนนบวกก็ควรจะเก็บตัวนี้อะไรแบบนี้นั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะแยกการ์ด close 2ใบนะครับออกจากกองการ์ด action กองการ์ด action ก็คือที่หลังการ์ดเป็นแบบนี้ก็คือแยกออกมาก่อน2ใบ เมื่อแยกการ์ด close เสร็จนะครับผมเราจะมาจัด deck ตรงนี้กัน ถ้าเล่น 3 คนนะครับให้สุ่มหยิบการ์ดตรงนี้ออก 20 ใบ ถ้าเล่น 4 คนให้สุ่มการ์ดตรงนี้ออก 10 ใบ ถ้าเล่น 5-6 คนเนี่ยก็ใช้ทั้งหมดเหมือนเดิม หลังจากนั้นเราจะแจกการ์ดนี้ให้ผู้เล่นคนละ 3 ใบนะครับก็แจกได้เลยคนละ 3 ใบปบปบปบ แบบสุ่มนะอย่าให้คนอื่นเห็นนี่แค่นี้ได้เลย หลังจากนั้นนะครับเราจะแบ่งการ์ด action ที่เหลือนะครับเป็น 2 กองแบบนี้ แล้วก็นำการ์ด close เนี่ยใส่เข้าไปทั้ง 2 กอง แล้วก็เอามารวมกันแล้วก็สลับได้เลย เท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จการ set up แล้วครับผมผู้เล่นที่ซื้อกล่องสุ่มมาล่าสุดจะได้เป็นผู้เล่นในคนแรกนะครับถ้าไม่มีก็โอน้อยออกการเป่าฉุบกันได้ตามสบายเลยในรอบแรกก่อนการเล่นนะครับอันนี้ก็คือภาพหน้าตาของผู้เล่นแต่ละคนที่จะอยู่ข้างหน้าตัวเองนะครับก็จะมี dream set ของตัวเองแล้วก็การ์ดกล่องสุ่มที่สุ่มมาตอนแรกขั้นตอนแรกของวิธีการเล่นนะครับให้ผู้เล่นทุกคนดูการ์ดกล่องสุ่มของตัวเองคนละ1ใบดูได้แค่ใบเดียวนะครับเลือกเอาเลยจะดูอันไหนอย่างผมอาจจะดูอันนี้โดยเราดูเป็นความลับนะครับห้ามให้คนอื่นเห็นเราเห็นได้คนเดียวก็หยิบดูได้เลยแล้วก็วางกลับไปไว้ที่เดิมแบบนี้แล้วก็เราจะทำอย่างนี้ทุกๆการเล่นนะครับก็คือก่อนเริ่มรอบใหม่เราก็จะทำอย่างนี้ก็คือเข้ารอบ2แล้วก็จะดูตรงนี้2ใบเข้ารอบ3แล้วก็จะดูตรงนี้3ใบรอบ1ดู1รอบ2ดู2แล้วก็รอบ3ดู3ใบนะครับเราจะดูการ์ดตรงนี้ได้เนี่ยเฉพาะตอนเริ่มรอบเท่านั้นนะครับหลังจากนี้เราจะไม่สามารถหยิบกลับมาดูได้อีกแล้วเพราะฉะนั้นจำไว้ให้ดีๆนะว่าเราดูใบไหนแล้วก็ใบไหนเป็นอะไร โดยเมื่อเข้า turn นะครับสิ่งที่ผู้เล่นทำได้ก็คือใช้การ์ด action บนมือโดยต้องใช้1ใบนะครับเพื่อทำ action ต่างๆการ์ด action ก็จะมีหลายรูปแบบหรือถ้าไม่มีการ์ด action ที่เราต้องการใช้เนี่ยเราสามารถใช้การ์ด action ที่เหมือนกัน2ใบเพื่อทำ action ใดก็ได้ในเกมนี้แค่นี้เลยเข้า turn ใช้การ์ด action 1 action แล้วก็จบ turn จั่วการ์ดขึ้นเติมบนมือใหม่ให้ครบ3ใบเหมือนเดิมอย่างที่บอกครับก็คือเล่นจบแล้วก็เข้า turn ผู้เล่นคนถัดไปทางซ้ายก็คือเล่นการ์ดแล้วก็จั่วการ์ดให้เต็ม3ใบเหมือนเดิมไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีผู้เล่นที่จั่วเจอการ์ดโค้ดนะครับอันนี้คือการ์ดโค้ดใบแรกในกองนะถ้าจั่วเจออย่างนี้ปุ๊บเราจะ หยิบการ์ดกล่องจุ่มมาเปิดที่กองกลางเพิ่มเติมเป็น4ใบแบบนี้แล้วก็ผู้เล่นคนนั้นก็จั่วการ์ดให้เติมครบ3ใบเหมือนเดิมแล้วก็เข้า turn ผู้เล่นคนต่อไปได้เลยและเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีผู้เล่นที่จั่วเจอการ์ดโค้ดใบที่2นะครับนี่แบบนี้เกมก็จะจบลงก็จะเข้าสู่การคิดคะแนนกันและนี่คือการ์ด action ทั้งหมดในเกมนี้นะครับผมนี่ก็จะมี7แบบด้วยกันอย่างที่บอกว่าเล่น1ใบแล้วก็จั่วให้ครบ3ใบเหมือนเดิมหรือเล่น2ใบเหมือนเพื่อใช้ action อะไรก็ได้ในนี้ซึ่งอย่างที่บอกว่าใน rulebook ก็มีเขียนบอกว่าแต่ละการทำอะไรหรืออ่านที่ข้างล่างก็เข้าใจได้ครับนี่น้องมีคำอธิบายสั้นๆให้เห็นอยู่และนี่คือโฉมหน้าการ์ดอีเวนต์ในเกมนี้นะครับอย่างที่บอกว่าในแต่ละตาก็จะสุ่มออกมา1ใบ1ใบเพื่อเล่นกันทำให้การเล่นแต่ละตาของผู้เล่นเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอนและในเกมนี้เขามี rulebook ที่อธิบายอีเวนต์ทุกอย่างไว้อย่างชัดเจนมากสามารถไปเปิดอ่านกันได้หรือจะอ่านที่ข้างล่างการ์ดแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะมีเขียนอยู่ต่อไปจะเป็นการจบรอบนะครับเมื่อมีผู้เล่นจั่วเจอการ์ดโค้ดครั้งที่2เนี่ยเกมก็จะจบในรอบนั้นก็จะเข้าสู่การคิดคะแนนกันเลยต่อไปจะเป็นวิธีการนับคะแนนนะครับโดยเราจะนับคะแนนจากการ์ดอีเวนต์ก่อนอย่างการ์ดอีเวนต์ fake เนี่ยมันส่งผลต่อการ์ดนี้ก็คือใครมีการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะได้คะแนนลบนะครับนี่ลองเลื่อนมาดูผู้เล่นคนนี้ dream set อย่าเพิ่งนับคะแนนนะครับเราจะนับคะแนนจากการ์ดกล่องจุ่มตรงนี้ก่อนก็เปิดเลย อย่างอีเวนต์ fake นะครับเขาบอกว่าหากผู้เล่นมีลิก้าซ้ำกับตัวแรกของการ์ดที่เปิดกองกลางนะครับจะมีค่า-2ก็คือผู้เล่นคนนี้เขามีการ์ดลิก้าที่ซ้ำกันเขาก็เลย-2นะครับนี่ซ้ำกับกองตัวนี้ อย่างเรามาดูอีกกรณีหนึ่งนะครับ อย่างนี้คืออีเวนต์เดิมเลย ก็คือส่งผลกับน้องลิก้าตัวนี้ นี่อย่างผู้เล่นคนนี้ครับ เขามีการ์ดกล่องจุ่มที่ตัวซ้ำกับในอีเวนต์เลย2ใบ อีเวนต์ก็บอกไว้ครับว่าถ้ามีซ้ำกันเนี่ยจะลบตัวละ2แต้ม อย่างนี้ก็คือผู้เล่นคนนี้ลบ4แต้มเลย อันนี้คือการคิดคะแนนจากการ์ดอีเวนต์ครับ อีเวนต์ก็จะมีต่างๆมากมายหลายแบบ แล้วก็ในแต่ละตาเนี่ยก็จะสุ่มมาใช้ในแต่ละใบ ก็การเล่นแต่ละรอบก็จะไม่เหมือนเดิมแน่นอน ต่อไปก็เราจะมาดูการคิดคะแนนจาก Dream Set กันนะ ต่อไปจะเป็นการคิดคะแนนจากการ์ด Dream Set นะครับ พอเราคิดคะแนนจากการ์ดอีเวนต์แล้วเนี่ยก็จะมาดูที่ Dream Set กัน Dream Set ก็คือการ์ดส่วนบนตรงนี้นะครับ ส่วนล่างก็คือการ์ดกล่องจุ่มเนาะ โดยถ้าเรามีการ์ดกล่องจุ่มที่เหมือนกับ Dream Set กี่ใบก็ตามเราก็จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยครับ อย่างถ้าเหมือนกันแค่1ใบ อย่างสมมุตินะครับในกรณีนี้ผมมีตัวน้ำตาลที่เหมือนกันแค่ตัวเดียวเนาะก็ได้ไปเลย2แต้มครับ และในกรณีนี้คือผมมีสีฟ้าเหมือนด้วย ก็ได้ไป4แต้ม แล้วก็ถ้าตรงนี้ผมเป็นสีน้ำเงินอีกก็ได้ไปเลย7แต้ม ไม่ต้องตรงตำแหน่งนะครับ ขอแค่เหมือนกับ Dream Set ก็พออยู่ตรงไหนก็ตามก็ได้คะแนนหมด แต่ถ้าไม่มีเลยก็0แต้มนะครับคะแนน Dream Set แล้วก็อีกกรณีนะครับ ถ้าหากมีซ้ำนะครับ สมมติผมมีตัวนี้อ่ะสีฟ้า2ใบนี่มันซ้ำกับ Dream Set ของผมตัวนี้เนาะใบที่ซ้ำนะครับจะมีค่า1แต้มก็คือผมได้2แต้มจากใบนี้แล้ว ใบที่เหลือก็1แต้ม แล้วก็การ์ดที่ไม่ซ้ำกับ Dream Set เลยอย่างอันนี้ก็มีค่า1แต้มเหมือนกัน ต่อไปจะเป็นคะแนนจากการ์ดพิเศษครับ การ์ดพิเศษเกมนี้จะมีอยู่3ใบด้วยกันก็คือการ์ด Broken -1การ์ด Broken -2แล้วก็การ์ด Secret นะครับผม การ์ดพวกนี้ขอแค่มีอยู่ในตอนจบเกมก็จะได้คะแนนตามนั้นเลย อย่าง Broken -1ก็คือคะแนน-1 Broken -2ก็คือคะแนน-2ส่วน Secret เนี่ยถ้ามีไว้กับตัวได้5คะแนนไปเลยฟรีๆครับผม และนี่คืออีกหนึ่งกรณีที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็คือถ้าเรามีการ์ดกล่องจุ่มที่ซ้ำกับ Dream Set แล้วก็ซ้ำกับการ์ดกล่องจุ่มที่ส่งผลต่ออีเวนต์นะครับ อันนี้คือการ์ดนี้ก็ต้องคิดคะแนน2รอบเลยก็คือ1ลบ2แต้มจากอีเวนต์ตรงนี้ แล้วก็2ก็คือเหมือนกับ Dream Set ก็ได้อีก2แต้ม ก็คือคิดคะแนนทั้งคู่เลยนะครับผม และหลังจากคิดคะแนนเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนจดไว้ได้เลยว่าได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วก็เราก็จะเข้าสู่รอบใหม่กัน เราจะเล่นอย่างนี้ทั้งหมด 3 รอบ เอาคะแนนจากทั้ง 3 รอบมารวมกัน ใครคะแนนเยอะสุดก็ชนะไปเลยนะครับผม หากแต้มเท่ากันเนี่ยให้ดูแต้มที่ชนะสูงสุดนะครับว่าใครมากกว่าก็จะเป็นผู้ชนะ อย่างเกมนี้แต้มสูงสุดของผมคือ 9 แต้ม และคนอื่นไม่มีใครสูงกว่า 9 แต้มเลยก็คือผมก็ชนะไปประมาณนี้ แต่หากยังเท่ากันอีกก็ถือว่าชนะร่วมกันได้เลยครับผม และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ BGN How to Play เกม Secret Hunt นะครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง bgn Squad ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ